รายได้รวมเงินเดือนเกิน1.8 ล้านต้องจด VAT ไหมสำหรับใครที่ทำงานประจำด้วยขายของออนไลน์ไปด้วยค่ะ อาจจะมีความกังวลและสงสัยว่าเรามีรายได้ 2 ทางนะคะ เราจะต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มไหม หากรายได้ทั้ง 2 รวมกันแล้วเกิน 1.8 ล้าน อันดับแรกค่ะ อยากให้แยกออกมาก่อนว่าเงินเดือนนะคะ เรามีเงินเดือนเท่าไหร่ในรายได้ก้อนนี้นะคะ เพราะรายได้ที่ได้รับจากเงินเดือนจะเป็นรายได้ที่ได้รับยกเว้น VAT ค่ะ ตัวถัดมานะคะ รายได้จากการขายของออนไลน์ของเราค่ะ หากเป็นรายได้นี้ที่เกิน 1.8 ล้านค่ะ จะต้องทำการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นเองค่ะ เวลารวมรายได้และยื่นภาษีนะคะ รายได้ทั้ง 2 อย่างนี้ค่ะ จะต้องยื่นคนละประเภทกันค่ะสำหรับเงินเดือนเราจะยื่นในประเภท 40 วงเล็บ 1สำหรับรายได้จากการขายสินค้าค่ะ จะยื่นในประเภท 40 วงเล็บ 8 ค่ะ ดังนั้นถ้ารายได้ที่ได้จากเงินเดือนเกิน 1.8 ล้าน ไม่ต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม แต่หากรายได้ที่ได้จากการขายของเกิน 1.8 ล้าน ต้องจดภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ รีบเช็ครายได้ของตัวเองนะคะ ถ้าเกิน 1.8 ล้านแล้วเสียภาษีย้อนหลังแน่นอน อัปเดตเรื่องบัญชีภาษี กดติดตาม Way Solution ไว้ได้เลยค่ะ